ถึงสำนักราชวังกราบพระพันปีหลวงกราบสมเด็จพระเทพกราบพระองค์ที แล้วก็เรียน <laughs> ถึงพี่นทีนะคะ ฝากดูให้ราชวงศ์ด้วยนะคะ ตึกหลังนี้เป็นเงินของราชวงศ์ที่คนเขาหลอกเอามาสร้างไว้แล้วไม่สำเร็จก็ทิ้งงาน 20 กว่าปีได้นะคะ มาพร้อมกับกองสลากนะคะ กองสลากอยู่ด้านหน้านะคะ ตรงถนนสนามบินน้ำนะคะ จังหวัดนนท์ ก็ตึกนี้เป็นเงินของพระเทพพระพันปีหลวงนะคะ ที่เขาเอามาทำไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ปิดมาประมาณ 20 ปี ก็เลยให้พี่นทีดูนะคะ แล้วก็ฝากอาจารย์ธนวันติลี่ฮวงจุ้ยแก้ไขให้ด้วยนะคะ เพื่อราชวงศ์จะได้มีรายได้เพิ่มนะคะ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถ ทำได้และตัวตึกก็ดูแข็งแรงมากนะคะ ก็แก้ไขโดยการที่ น่าจะให้มีที่จอดรถแล้วก็ด้านหน้าน่าจะ เหมือนเว้าเข้าไปอะค่ะอันนี้แบบเหมือนดันออกนะคะ ยื่นออก ถ้าเป็นโบราณเขาเรียกว่าที่ยื่นออกดี แต่ว่าถ้าเป็นให้เงินเข้าหนูว่าจะเว้าเข้า เห็นกองสลากไหมคะเขาเว้าเข้าเงินเข้าทุกวันเลยนั่นก็เป็นการออกแบบตึกที่ได้เงินนะคะ อันนี้ตรงนี้เขาเขียนตรงรั้วไว้อะเป็นการสะกดไสยศาสตร์นะคะ แต่ละตัวก็อ่ะ เขาจะเขียนเอาไว้ตรงนี้เนาะก็ มีทุกที่นะคะ ก็เป็นไสยศาสตร์ของ บางกลุ่มนะคะ บางกลุ่มก็ ขอให้ราชวงศ์นะคะได้ตึกนี้เป็นการค้าเพิ่ม ให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็เจริญรุ่งเรือง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับปปชนะคะ ใกล้ๆกับปปช แล้วข้างๆก็มีตลาดนัดหน้าวัง ตรงนี้เป็นวังเก่าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 แล้วก็เป็นกองสลากนะคะ ก็ ฝากพี่นทีด้วยนะคะ ดูแลให้ท่านด้วย เพิ่มรายได้ให้ราชวงศ์ สวัสดีค่ะ